สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ ครับคลิปนี้ตอง8จะมาพูดถึงวิธีการใส่ปุ๋ยทางดิน การใส่ปุ๋ยทางดินที่ตอง8จะมาแนะนำและจะมาพูดถึงนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน3ลักษณะวิธีนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีนั้นนะครับ ก็จะมีความเหมาะสมและความสามารถในการดึงเอาประสิทธิภาพของตัวปุ๋ย NPK ในแต่ละตัวต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับว่าวิธีไหนเหมาะกับปุ๋ยตัวไหน และวิธีไหนนะครับที่สามารถดึงประสิทธิภาพของปุ๋ยแต่ละตัวนั้น ออกมาให้กับมันสำปะหลังของเราได้สูงสุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักความหมายของปุ๋ยทางดินก่อนนะครับ ว่าหมายความว่ายังไงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยทางดินนั้นเราใส่เพื่ออะไรนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ ก็คือปุ๋ยที่บรรจุอยู่ในกระสอบนะครับ มีลักษณะเป็นเม็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยสูตรไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ และเรานิยมใส่ทางดินโดยเฉพาะนะครับ เราจะเรียกว่าปุ๋ยทางดินนะครับ ในส่วนของการใส่ปุ๋ยทางดินนั้นเพื่ออะไรหรือว่ามีจุดประสงค์อะไรนะครับ การใส่ปุ๋ยทางดินนั้นก็เพื่อที่จะ เพิ่มหรือว่าชดเชยให้กับธาตุอาหาร ต่างๆ ในดินบางตัวนะครับ ที่สูญเสียไปในแต่ละรอบปีของการปลูกพืชของเรานะครับ เนื่องจากสาเหตุต่างๆ ที่มีผลนะครับทำให้ปุ๋ยดิน ปุ๋ยในดินหรือว่าธาตุอาหารในดินของเรานั้นสูญเสียไปนะครับ ซึ่งการใส่ปุ๋ยทางดิน 3 วิธีนะครับ ที่ตอง8จะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ แต่ละวิธีนั้นมันก็จะเหมาะสมกับการดึงเอาประสิทธิภาพของปุ๋ยแต่ละตัวออกมาให้กับมันสำปะหลังของเราอย่างสูงสุดนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องคำนึงนะครับ การใส่ปุ๋ยหรือว่าการให้ปุ๋ยกับมันสำปะหลังของเรานั้น เราจะต้องคำนึงถึงประสิทธิภาพของตัวปุ๋ย และประโยชน์ของตัวปุ๋ย NPK ที่เราหว่านลงไปนะครับ ว่ามันสำปะหลังของเรานั้น มันจะได้กินแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง วิธีการใส่ปุ๋ยทางดินข้อแรกนะครับ ก็คือใส่ในลักษณะของการหว่านกระจายไปทั่วนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้นั้นนะครับ เกษตรกร ทุกๆคนนะครับ ก็ใช้เป็นอย่างมากนะครับ การใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังในลักษณะนี้ข้อดีนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือความรวดเร็วนะครับ แล้วก็อัตราค่าจ้างต่อไร่นั้นต่ำนะครับ ในการหว่านลักษณะนี้นะครับ ปุ๋ยตัวไหนนะครับธาตุปุ๋ยตัวไหนที่จะ ให้ประสิทธิภาพสูงสุดกับมันสำปะหลังของเรานะครับ เพราะว่าเมื่อปุ๋ยที่เราหว่านตกลงดินนะครับ มันจะเกิดปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงและเกิดการเคลื่อนย้ายขึ้นทันทีนะครับ ในการหว่านปุ๋ยแบบกระจายทั่วไร่นั้น ตัวปุ๋ยที่ให้ประโยชน์สูงสุดครับของมันสำปะหลังของเราที่จะได้รับมากก็คือปุ๋ยธาตุตัว N หรือว่าไนโตรเจนนะครับ เพราะไนโตรเจนนะครับเป็นธาตุที่สามารถเคลื่อนย้ายได้เร็วมากนะครับ เมื่อถูกละลายน้ำหรือว่ามีความชื้นเพียงนิดหน่อยนะครับ ซึ่งธาตุไนโตรเจนนั้นนะครับ มันจะมีการเคลื่อนย้ายได้ดีและรวดเร็ว กว่าธาตุฟอสฟอรัสตัว P นะครับ และมากกว่าธาตุโพแทสเซียมก็คือตัว K นะครับ และยังมีการขยายวงได้กว้างกว่า นะครับหากใส่ในดินที่มีความชื้นเพียงเล็กน้อยก็ตามนะครับ จึงทำให้มีโอกาสในการซึมลงไปยังบริเวณของรากมันสำปะหลังหรือว่าพืชของเราได้ดีและง่ายนะครับ ทำให้พืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นสามารถดูดกินธาตุไนโตรเจนได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่จะเน้นใส่ปุ๋ยตัว N หรือว่าธาตุไนโตรเจนให้กับมันสำปะหลังของเราหรือว่าพืชของเรานะครับ เราก็เพียงแค่ใส่หว่านกระจายบนผิวดินนะครับเพียงแค่นี้นะครับ พืชของเราหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นก็สามารถที่จะ ดูดหรือว่าได้รับธาตุไนโตรเจนได้อย่างเพียงพอและทันเวลานะครับ และการใส่ปุ๋ยทางดินข้อที่2หรือวิธีที่2นะครับก็คือการใส่แบบฝังกลบหรือใส่ใต้ผิวดินนะครับการใส่ปุ๋ยในลักษณะนี้นะครับ มันจะเหมาะกับธาตุปุ๋ยที่มีการเคลื่อนย้ายได้ยาก นะครับแล้วก็จะมีข้อเสียนะครับการใส่ปุ๋ยในวิธีนี้นั้นจะมีข้อเสีย น้อยกว่าข้อแรกนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับการถูกชะล้างนะครับแทบจะไม่มีเลยนะครับ การใส่ปุ๋ยในลักษณะของการฝังกลบนะครับเราจะเน้นฝังกลบปุ๋ยระหว่างของต้นมันสำปะหลังในแต่ละแถว เพื่อให้ใกล้กับรากของมันสำปะหลังของเรามากที่สุดนะครับ การฝังกลบปุ๋ยแบบนี้นะครับตัวปุ๋ยธาตุที่จะให้ประโยชน์หรือว่าการฝังกลบนั้นจะดึงเอาประสิทธิภาพของปุ๋ยออกมาได้สูงสุด ก็คือปุ๋ยธาตุตัว P หรือว่าฟอสฟอรัสนะครับเพราะอะไรนะครับก็อย่างที่เกษตรกรเราก็รู้นะครับว่าธาตุฟอสฟอรัสนั้นถึงแม้ว่ามันจะละลายน้ำได้ดีนะครับแต่เมื่ออยู่ในดินแล้วนะครับมันจะทำปฏิกิริยาอย่างรวดเร็วกับแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะครับจนทำให้ตัวของฟอสฟอรัสเองนั้นนะครับกลายเป็นสารประกอบที่ละลายน้ำยากขึ้นนะครับก็ทำให้ความเป็นประโยชน์ต่อพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นลดลงไปด้วยนะครับหรือว่ามันสำปะหลังของเรานั้นก็จะนำไปใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับแล้วทำไมต้องฝังกลบปุ๋ยตัว P หรือว่าฟอสฟอรัสนะครับ ข้อดีของฟอสฟอรัสก็คือ เขาใส่ตรงไหนนะครับปุ๋ยตัวนี้มันก็มักจะอยู่ตรงนั้นนะครับถึงแม้มันจะมีเคลื่อนย้ายจากจุดเดิมบ้างนะครับแต่มันก็จะเป็นเพียงแค่ระยะใกล้ๆนะครับในรัศมีที่ไม่เกิน5เซนติเมตรเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับหากว่าเราจะใส่ปุ๋ยเน้นธาตุตัวกลางหรือว่า P หรือว่าฟอสฟอรัสให้กับพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเราแล้วนะครับ เราควรจะใส่ด้วยวิธีการใส่แบบฝังกลบหรือว่าใส่ใต้ผิวดินนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เรารู้นะครับว่าธาตุฟอสฟอรัสนั้นเขาเคลื่อนย้ายนั้นได้ช้านะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายได้ในรัศมีที่ สั้นนะครับจึงต้องให้เวลากับการเคลื่อนย้ายของตัวเขานะครับหรือว่าให้เวลากับการดูดกินของรากพืชหรือว่ารากมันสำปะหลังของเรานะครับหากว่าใส่โดยวิธีโรยหน้าดินนะครับมันก็ย่อมทำให้การถูกชะล้าง มันนั้นได้ง่ายนะครับถ้าหากว่าเมื่อเราใส่แล้วมีฝนตกลงมานะครับทำให้ พืชหรือว่ารากมันสำปะหลังของเรานั้นดูดกินไม่ทันนะครับและการใส่ปุ๋ยธาตุตัว P หรือว่าฟอสฟอรัสแบบฝังกลบหรือว่าใส่ใต้ผิวดินนะครับ เราควรจะใส่ให้ใกล้กับรัศมี พุ่มใบหรือว่ารัศมีรากของมันสำปะหลังของเราหรือว่าพืชของเราให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะสามารถดึงเอาประสิทธิภาพ หรือว่าประโยชน์ของปุ๋ย P หรือว่าฟอสฟอรัสให้กับมันสำปะหลังของเราหรือว่าพืชของเราได้สูงสุดนะครับ และในส่วนของการใส่ปุ๋ยทางดินวิธีที่3นะครับก็คือการหยอดบนผิวดินที่รัศมีพุ่มใบของพืชหรือว่ามันสำปะหลังของเรานะครับ ในการหยอดปุ๋ยตามรัศมีพุ่มใบนั้นนะครับ นอกจากจะทำให้มันสำปะหลังหรือว่าพืชของเรานั้นได้กินปุ๋ยอย่างเพียงพอ โดยที่ไม่ต้องถูกแย่งจากวัชพืชที่ขึ้นในไร่แล้วนะครับ ยังทำให้ต้นมันสำปะหลังหรือว่าพืชของเรานั้น แทบทุกต้นนะครับ ได้กินปุ๋ยที่เราหยอดอย่างสม่ำเสมอ และทั่วถึงอีกด้วยนะครับ เพราะอย่าลืมนะครับว่าหากรัศมีพุ่มใบของพืชนั้นนะครับ ขยายกว้างมากได้เท่าไหร่นะครับ รากของพืชก็จะ ไปได้ถึงเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันสำปะหลังของเรานะครับ ไม่ใช่พืชยืนต้นนะครับ ดังนั้นรัศมีพุ่มใบของเขาก็ไม่กว้างนะครับ โดยเฉพาะหากว่าเราปลูกสายพันธุ์ที่มีรัศมีพุ่มใบแคบนะครับ อย่างเช่นสายพันธุ์81นะครับ รากของมันสำปะหลังของเรานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะขยายได้ไปทั่วไร่นะครับ ดังนั้นนะครับหากเราใช้วิธีการหยอดปุ๋ยนะครับ เราจึงต้องทำการหยอดให้ใกล้กับรัศมีพุ่มใบ หรือใต้รัศมีพุ่มใบ ใกล้ๆกับโคนต้นมันสำปะหลังให้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่มันสำปะหลังของเรานั้น จะได้ใช้รากดูดกินปุ๋ยได้ดี และรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และตัวปุ๋ยธาตุ NPK ที่เหมาะสมที่สุด ในการใส่ปุ๋ยด้วยวิธีการหยอดที่รัศมีพุ่มใบก็คือธาตุ K นะครับหรือว่าโพแทสเซียมนั่นเองนะครับ เพราะอะไรนะครับธาตุ K หรือว่าโพแทสเซียมนั้นถึงเหมาะสมกับวิธีนี้ที่สุดนะครับ เหตุผลเพราะว่าปุ๋ยตัว K หรือว่าโพแทสเซียมนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะละลายน้ำได้ง่ายพอๆกับธาตุไนโตรเจนนะครับ แต่การเคลื่อนย้ายของเขานั้นจะช้ากว่าไนโตรเจนนะครับ เนื่องด้วย K นั้นนะครับมีประจุเป็นบวกนะครับ เมื่อตกลงสู่ดินนะครับ เขาจะเข้าไปยึดติดกับอนุภาคของดินทันที เมื่อมีการยึดติดกับอนุภาคของดินนะครับ นั่นก็ย่อมทำให้การปลดปล่อยประโยชน์ออกมาของธาตุ K หรือว่าโพแทสเซียมนั้นก็ย่อมช้าไปบ้างนะครับ และเมื่อมีการเคลื่อนย้ายได้ช้ากว่าธาตุไนโตรเจนนะครับ เราก็จำเป็นนะครับที่จะทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้มันสำปะหลังของเรานั้นได้ดูดกินปุ๋ยธาตุตัว K หรือว่าโพแทสเซียมตัวนี้ ให้ได้ทันเวลาและรวดเร็วนะครับ ก่อนที่ฝนหรือว่าน้ำฝนนั้นจะชะล้างมันออกไปนะครับ นั่นก็คือการหยอดบนผิวดินให้ได้ใกล้กับรัศมีพุ่มใบของต้นมันสำปะหลังของเรามากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะให้รากของมันสำปะหลังของเรานั้น ได้มีเวลาดูดกินธาตุปุ๋ย K หรือว่าโพแทสเซียมนั้น ทันท่วงเวลานะครับ ครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเพียงแนวทางหนึ่งนะครับ ที่ตอง8เอามาแนะนำเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ กับวิธีการที่จะดึง ประโยชน์และประสิทธิภาพของปุ๋ยแต่ละตัวนะครับ ก็คือปุ๋ย NPK นะครับ เอาออกมาให้ได้สูงสุดนะครับ เพื่อที่จะให้มันสำปะหลังของเรานั้น ได้กินปุ๋ยแต่ละตัวนั้นมากที่สุดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ปุ๋ยทางดินนะครับ เขานั้นจะมีสัดส่วน NPK ที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ปุ๋ยทางดินให้ได้ประสิทธิภาพและคุ้มค่ามากที่สุดนะครับ เรานะครับจะต้องรู้จักสภาพของดินของเรานะครับ ก็คือค่า pH นะครับ และเราจะต้องรู้ว่าพืชของเราหรือว่ามันสำปะหลังของเราต้องการปุ๋ยธาตุตัวไหนในช่วงอายุนั้นๆนะครับ เพราะว่าดินแต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็อายุของมันสำปะหลังในแต่ละช่วงนั้น เขาจะมีความต้องการของธาตุ NPK ในปริมาณที่แตกต่างกันนะครับ หากว่าเราสังเกตและรู้ใน2สิ่งนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เรานั้นได้ผลิตผลจากมันสำปะหลังของเรานั้นเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีความแตกต่างมากขึ้นในปริมาณในแต่ละปีนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถลดต้นทุนปุ๋ยได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงที่ปุ๋ยมีราคาที่สูงอยู่ในขณะนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้ตอง8ก็หวังนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังไม่มากก็น้อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ